โอ้สลิงขาดพี่น้อง สลิงขาดครับ โอ้มันกินหลังเก่านะครับผมสลิงเลยขาดนะครับ
สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีนะครับนาน่านะครับ นักตกปลานะครับ ผมและก็สวัสดีนะครับ พี่น้องนะครับ ที่ติดตามช่องพ่อลูกสองบ้านดอนนะครับ ผมมื้อนี้พ่อลูกสองบ้านดอนก็ออกมาหากินอีกแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ อ่ามื้อนี้มาสูตรใหม่นะครับ ผมบ่ได้มายิงนะครับ ผม อ่ามื้อนี้ พ่อลูกสองมาตกปลาชะโดนะครับ ผม นะครับ นะครับ ผม เดี๋ยวเบิ่งหมายกันเลยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับหมายนะครับ พี่น้อง หมายสวยนะครับ ทางนั้นก็เป็นฝายน้ำล้นนะครับ พี่น้องนะครับพ่อลูกสองเลือกเอาซ่องนี้นะครับ แต่ว่าบ่ทันเห็นปลาบ่อนนะครับ ผม แต่ว่าพ่อลูกสองหมักลงแล้วนะครับ เป็นโครงไก่กับตับสับนะครับ ผมเพราะว่ามื้อนี้บ่มีเลือดนะครับ ผม อ่ามีหน่อยๆนึงนะครับ ผมถือวัน อ่านั่นพอดีนะครับ วันพระนะครับ ก็เลยบ่มีเลือดหมูนะครับ พี่นะครับกว้างนะครับ ผม กว้างนะครับ พ่อลูกสองก็เลยสิลองตกหนีมึงเป็นมาตกครั้งแรกนะครับ ผม นะครับครั้งแรกของเอ่อ อ่างเก็บน้ำนี่นะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าสิมีโตบ่นะครับ ผม เนื้อเหยื่อที่ใส่นะครับ ผม พ่อลูกสองก็บ่มีไข่เป็ดนะครับ พี่น้องก็ได้ อกไก่นะครับกับเลือดหมูน้อยนึงนะครับ พี่น้อง ซื้อไว้แตะดนแล้วนะครับแช่ไว้นะครับ แล้วก็เอาเบ็ดมาสามสามดวงนะครับ พี่น้องนะครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองก็สิตีลงหนีนะครับ นะครับผม ครับมื้อนี้มาลุ้นนำกันนะครับ ผมพี่น้องนะครับ ว่าสิมีแต้มบ่นะครับ ผม เดี๋ยวพ่อลูกสองขอเตรียมเหยื่อกันนะครับ ผมหมักใส่กับ เลือดกับไข่ก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวก็สิลงเบ็ดให้พี่น้องเบิ่งกันเลยนะครับ ผม นี่นะครับ พี่น้องนะครับ พ่อลูกสองก็ได้ เตรียมเหยื่อเป็นอกไก่นะครับ ผม ก็ ขดจังสี่เลยนะครับ ผมแล้วก็ เอาไปจุ่มเลือดนะครับ จุ่มเลือดกับไข่นะครับ ผมแช่ไว้นะครับจักสิบ สิบห้านาทีนะครับ ผม แล้วก็ลงตกนะครับ อันนี้ก็เป็นสายสลิงนะครับ พี่น้อง ถ้าบ่ใส่สลิงนี่บ่อยู่นะครับ ผมขาดแน่นอนนะครับ ลูกสองก็ตกแล้วนะครับ ใส่สายแปดสิบปอนด์ก็ขาดนะครับ ขาดอย่างง่ายดายนะครับ พี่น้อง นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อลูกสองไปหมัก เลือดกันนะครับ ผม เดี๋ยวลงเบ็ดกันเลยนะครับ
หลังนี้มีอาการพี่น้องหลังนี้มีอาการครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่วะ อยู่วะ โอ้อยู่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 พี่น้องอยู่ อยู่ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ ยังวะล่ะ โอ้เหอะไหลเนาะ ฝาบ่ยอมเลยนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โทรศัพท์ไปก่อนนะครับพี่น้อง สีเปียกเลยคือนะครับ โอ้ โดดแล้วโดดแล้ว สตูครับพี่น้อง อู้อู้อู้ อู้นี่หญ้าพันหญ้าไรนะครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ เห่าขึ้นมาหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะตีลงไหมนะพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เด็ดกระถินเลยนะครับ หลอกจุ่มน้ำแล้ว ไปแล้วพี่น้อง นี่นะครับ ชะโดนะครับ โอ้เต็มปากเต็มคำครับพี่น้อง ใส่กันสิประมาณ โลน้อยๆนะครับผม นี่นะครับ จะดูเต็มแรกของมือนี้นะครับผม ผมฟังว่าสิบ่ได้นะครับ แต่ยังได้อยู่นะครับโอ้ลายสวยเลยนะครับผม มันๆครับ
แต้มแรกของมือนี้นะครับผม ชะโดใส่สวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับ หมันๆครับ ง่ายไหมแล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่าเอ่อ พ่อลูกสองได้ยินปลาสวบทางนี้ดีนะครับแต่ว่าบ่ได้มักนะครับไม้นี่นะครับ พ่อลูกสองก็ตีไป ตีไปซื้อนั่นนะครับพ่อลูกสองตีไปซื้อนั่นกับนี่นะครับลงไกลๆแล้วก็ข้างทางนี้นะครับ เพราะว่าได้ยินเสียงปลานะครับ ปลากัดลูกปลานะครับผม ก็เลยย้ายมาแต่พุ่นเพราะว่าอยู่พุ่นพ่อลูกสอง อ่าลงแล้วนะครับผม ไม้แตกแล้วนะครับ ก็เลยย้ายไม้นะครับผม
นี่มีอาการแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วครับสงสัยยังไงนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว จูบ่ จูบ่ตี อุ้ย โอ้อยู่พี่น้อง อยู่ปะล่ะ โอ้บ่อยู่ครับพี่น้องบ่อยู่ บ่อยู่ครับบ่อยู่ โอ้สลิงขาดพี่น้อง สลิงขาดครับ โอ้มันกินหลังเก่านะครับผมสลิงเลยขาดนะครับ โอ้เสียดายเสียดายพี่น้องเสียดาย
ฝนตกแห้งแล้วนะครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็คือสิได้ตัวเดียวนี่แหละนะครับพี่น้อง ฝนตกแห้งนะครับ เบ็ดเปียกเบิดนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องนะครับ ไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมคลิปหน้าพอกันไหมนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อลูกสองบ้านดอนเด้อครับพี่น้องนะครับผมมื้อนี้ได้แต้มเดียวครับมื้อหน้าเอาไหมครับผม คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องนะครับผมไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมฝนตกแห้งแล้วนะครับผม อ่าเอาไว้ซับนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับ